แล้วครับตอนนี้เราก็ถึงแคคตัสพอยต์นะครับมันจะมีดงกระบองเพชร เฮ้ยมอไซค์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 
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้
อุลตร้าแมนอีกแล้วอุลตร้าแมนชื่ออะไรตะกี้ ว่าตะกี้อุลตร้าแมนที่เราไปดู
เบบี้อุด
รอสักรอสัก
รอสัก
คุณรอสักเหรอสวัสดีครับคุณรอสักเป็นยังไงบ้างครับ
ชำรุดไหมมันแปลว่าชำรุดไหมรอสัก
อันนี้คนที่เดินมาไอ้เหี้ยไม่สวยเลยอะ สวนแคคตัสครับแล้วเนี่ยครับหม้อข้าวแกงลีนดูชัดๆดีกว่า อยู่ลงทุนครับ อันนี้แย่ไปเป็นไรปะวะ นี่พริกชี้ฟ้า ดูดิมันชี้บนฟ้าเปล่า เนี่ยชี้ฟ้าชัวร์เลย วันทงอะต้นอะไรนี่ตรงนี้ต้นอะไรนี่ <laughs> อายเนี่ยอายเนี่ย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็มีจุดขายของฝาก เฮ้ยโอ้ของกาก
ก็รู้ว่า10 บาทเหมือนกัน
นี่ไปที่ งานหลักก็ไม่เอาดีกว่าเรากินจาน
อุลตร้าแมนเหรอ
เฮ้ย คุณขี่คุณรอสักอะเนี่ย ทำไมมึงขี่คุณรอสักได้ยังไงเนี่ยลงมาจากคุณรอสักเดี๋ยวนี้
ลงดิลงดิเดี๋ยวกู
คุณรอสักครับโอเคครับ
กูขอโพสท่าหน่อย
โอเคครับคุณรอสัก
โอเคครับ
จับมือนะครับจับมือนะครับ โอเคโอเคครับ
มันต้องเล่นท่านี้เหรอ
คุณรอสักโอเค วิวนี่ดอกอะไรเนี่ยอ่านมาอ่านให้หน่อย นี่ดอกอะไรวะ เรือง ดอกดาวเรืองครับไม่ใช่ นี่สวยมากสวยมากสวยมากไอ้นุ่มก็ไม่สวยนะครับนี่สวยมากสวยมากสวยมากอันนั้นไม่สวยนะครับ ตัน
สวยไหม
ไม่สวยเอาดอกไม้สวย สวยมากสวยมากไอ้นั้นไม่สวยนะครับ สวยมากสวยมากไอ้นี้ไม่สวยนะครับ อย่างสวยเลย แม่ สะท้อนแสงด้วย สวยมากสวยมากไอ้อีนั่น ครับสวย
ปีก็ไอ้เต้ลีปี
ลีปีใช่ไหมครับลีปีครับบ้านผมเรียกว่าพริก พอรออีกอพริก นี่พริกชี้ฟ้านี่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  สองซ้ำแชะกูรู้ว่ามึงรู้ว่ากูถ่ายวิดีโออยู่ เยี่ยนี่ต้นอะไรวะ นี่รู้จักสภาพต้นแล้ว ต้นสนชัวเลย ต้นสนชัวร์ต้นสนต้นสนต้นสน Christmas tree นั่นไง Christmas tree โอ้ ตึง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  เจมถ่ายรูปอะไรเจม เจ๊เจ๊เจ๊กูถ่ายวิดีโออยู่ ไม่ตัด snapshot เอาก็ได้ เอา ก็
ก็อ้าว
หนึ่งสองสามแชร์กูถ่ายวิดีโออยู่ ไป อันนี้ต้นอะไร โกนครับ
หน้า
ต้นหน้าโกนครับ
เนี่ยต้นหน้าเต้แล้วเนี่ยเด
หน้า วายหน้าวัว
ไอ้บอยวันเนี้ย
ต้นหน้าคุณบอยครับ
ไอ้บอยคนพ่อพันธุ์ขึ้นมา
ไม่ต้องแล้ว พืชเมืองไทยมีหมดโอ้ยต้นเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
ต้นเมืองไทยก็มีต้นนี้
มีกันหมด
อ๋อไอ้นี้
เนี่ย ลีปีหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรวะ
แข็งมากเลยปุ๊บนาน
แม่ลากเดี๋ยวดูดวงใต้ลาก มาแล้วลากตรงนี้
เราไปที่จานหลักกันดีกว่า
เดี๋ยวไม่ต้องทำเลยเดี๋ยวเอาใน Facebook ก็ได้แล้วมีทุกอย่าง
นี่ มาถึงจานหลัก ต้นแคคตัสหรือตะบองเพชรนะครับนี่
เออเล็กแค่
ตะบองเพชรปกติมันอยู่ในทะเลทรายนะ เฮียนี่อยู่บน
ดอยครับ
นอกทะเลทรายดีไม่พออยู่บนดอยอีก ผิดเพศจริงๆเลยมึงเนี่ย ถ่ายวิดีโอตามกูอีกคนไม่ต้องเลย นี่ฮะแต่กี้ขึ้นบันไดเหนื่อยกินอมยิ้มอีกแล้วนะครับ ตะบองเพชรเยอะมาก ถ่ายไม่ทันครับถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน ต้องวนให้ทั่วครับ แต่อันเล็กครับขนาดนี้นี่ โอ้ยนี่โคตรใหญ่เลย นี่มือผมแค่นี้เอง ใหญ่ชิบหายเลย
ต้นใหญ่ขึ้นมาอีก
อันนี้ต้นนี้เหมือนมีขนเลย ลองจับดูสิครับ
มันติด
ไม่ติด
มันจับแล้วน้ำ
มึงลองทุบดูสิ
มันเกี่ยว
มึงลองทุบดูสิ
ไม่เอากูกลัวกูเคยแล้วต้นมันเนี่ยต้น
กลัวเหี้ยอะไรวะไม่เจ็บไม่เจ็บกูลองแล้ว
นี่ต้นแค่นี้ ตอนแรกกูนึกว่าเป็นหนามมันเนียนเออจับไปไม่เป็นไร
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
เออไอ้พวกนี้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเป็นเปล่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
น่าจับวันนี้ก็ไม่เจ็บแต่ว่ามีต้นนึงนั้นพอจับเสร็จแล้วมันติดเลย
ไหน ไหน
ไม่รู้ต้นไหนจำชื่อไม่ได้
เอาดูนะจิ้มปุ๊บไม่เจ็บเห็นไหมปุ๊บไม่เจ็บ
มันทรมานมันร้องได้มันร้องแล้วมันเจ้านายมึงก็ได้ โอ้ no
อะไรตัวกากับลูกโอบามาโจมนี่ที่ดินมึงแค่กูอยากได้สักต้นหนึ่ง
เอาจะหยิบ
เต้
แล้วขึ้นเลย
นี่นี่นี่
หยิบ
นี่นี่ เดี๋ยว นี่เดี๋ยว เอาลงเฟซนี่แท็กไอ้โจมันนี่
เออ
อ๋อเดี๋ยว
ไหนบ้องกันใหญ่แล้วไหนบ้องใหญ่นี่บ้องโตบ้องโต
มาเนี้ย หยิบมา
แต่มันไม่เอา
นุ่ยนุ่นยาวแม่งเลื้อยเสาเลย บ้อง ปืนบ้องปืนบ้อง อุ้ย มี
ก็ยังดูคนยาว
สู้ของคุณกิตตินไม่ได้ไปหาใน Facebook คือคริตินเพ็งสกุล นี่ เจมุก เจมุก เจมุกซื้อตะบองเพชรด้วย
ไม่ซื้อพรุ่งนี้หุ้นกัน
อ้าวหุ้นกันไอสัตว์กูนึกว่ามึงรวย สูบมันสักต้นดีกว่า นี่ มุกกวางนี่ต้นอะไรมุก
มินิมันต้นนะ แล้วมันตกต้นอะไร
โอ้ย โอ้ เจ็บอีกกรู โอ้ตรงนู้นสวยๆตรงนู้นสวยๆวิวไปตรงนู้นดีกว่าสวยๆดิ ตอนนี้ปะวิวออกมาดิ วิวมานี่วิววิวอย่าบังวิว อย่าบัง ถ้ามองจากด้านหลังคุณครูคุณอะเหมือนเห็นคู่เกย์ครับ เหมาะกับเพลง นะ อีหน้าเกย์เอ้ย บิวไปดูตรงนู้นกูไปคนเดียว อันนี้เขาเรียกว่าว่านหางจระเข้นะครับทั้งที่มันเขียนที่ป้ายว่า Cactus Point มันต้มกูอีกแหละ นี่โคตรสวยโคตรสวยแดงแดง ยิ่งรักใช่ไหมเย่ยิ่งรักใช่ไหมเย่ แดงเลยแดงเลยปกติเขาจะเหลืองกันนะแต่จะเหลืองกันหน่อยมันเหลืองเยอะ นี่ มันทำให้รู้ประชากรเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนะครับ เสื้อเหลืองนี้แพ้อย่างชัดเจนพวกมีภาคใต้นะครับ ส่วนเสื้อแดงนี่จะมีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันตกด้วยนะครับ แหมเสียดาย เจอ เอา ตะกี้คุณสสหายไปไหนแล้วครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
คุณสสหายไปไหนแล้วครับ ตะกี้คุณสสหายไปไหนแล้วครับ
สส นั่งอยู่บนรถครับ
ตะกี้คุณอภิสิทธิ์ลงพื้นที่มา
มัน หาที่
นี่กระถางก้นสวย รั่ว กวนรั่ว บุ๋ยแชะเอาไม่ใช่บุ๋ยนี่หว่า ไว้มา แชะ แค่กูถ่ายวิดีโออยู่ ทำ snapshot ก็ได้ตอง ซื้ออะไรมุก เราใช้ตังค์กี่บาทเลยเนี่ยเดี๋ยวไปซื้ออะไรทุกอย่าง ก๊อตมึงใช้ตังค์กี่บาทแล้ว เอ้า สวัสดีครับ
ว่าอยู่ไหน
อะไรวะ นู่ก๊อต
กูว่ามา
ดูข้างหลังมาพี่กันนะ ดูข้างหลังมาพี่กันนะ ตัดเล็บลงไหมจ๊ะ
นุ่นนิ่งต้นอะไร
ต้นไม้ค่ะ
ตะบองเพชรไอ้บ้า
ก็ต้นไม้ไหมคะ
ต้นตะบองเพชร
มา
มันต้นตะบองเพชรชัด
โอ้ยมันทิ่มกู บิง จัดดีดีอันดี ปัญญาอ่อนแล้วกัน
แล้วมึงเอาแว่นกูไปทำไมเนี่ย
ตีสองทีนะตีดาวเลนตายเลย
เชื่อไหมไอ้บิมซื้อแล้วเหรอซื้อแล้วเหรอ
อันนี้
แม่งฝากที่
ตีสองทีมันค่าเบิร์น128 128คูณ1ก็200เหลือ
จริงเหรอ
ดาเลนเลือด400-500
อ๋อติด
นอนยาว
สตรอเบอรี่ไหม โอ้ถ่ายมา10 นาทีแล้วโคตรเปลืองเลยอ่ะจบ ของมึงอ่ะ
ผมกูได้30
โอ้ยสัตว์ ตอนนี้เรามาถึง เมืองอะไรได้โจม ตอนนี้เรามาเมืองอะไรล่ะ
เราอยู่เมืองบุตราจายานะครับที่มาเลเซียครับ
มากูรู้
มันอยู่ติดกับกาไหลครับ ติดกับกาไหล
ตรงนี้เป็น คล้ายๆกับอะไรพระราชวัง
ของสุลต่าน
ใช่พระราชวังสุลต่านสุลต่านก็คือเป็นเชื้อพระวงศ์ของประเทศมาเลเซียมีทั้งหมด อะไรไม่ใช่เหรอ เอาด่าผมไหมวะ ไอ้ฝั่งนู้นก็เป็นโอ้ยฝั่งแขวน สะพานแขวนกาก ไม่กากโคตรสวยเลยนะ หมอก มองไม่เห็นอีก อันนี้ น่าจะพี่ วิวนั่นอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ตรงนู้น อะไรวะหลังคาเขียว
ตายไปตั้ง
อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็สวยดีเหมือนกัน แม่กางเกงเกย์เหรออันนี้กางเกงสวยเดี๋ยวไปดูอีเสื้อเกย์นะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปดูอีเสื้อเกย์ดีกว่านั่นครับอีเสื้อเกย์ นี่อีเสื้อเกย์ครับ
เฮ้ยมึงบันทึกเหรอ
แม่
มึงเดินเฮ้ย
เยี่ยไหนอะ
แกบอกให้ติดตาม
แกบอกไปเยี่ยม
อันนี้พวกว่าถ่ายรูปกันอยู่
อะไรอะไร
เอาอ่ะ
รู้สึกดีใจ
ติดไม้ติดไม้เลย ติดไม้เลย
รู้สึกดีใจที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ
เอา
มีอะไรพิเศษอีกบ้างมาเที่ยวแล้ว ก็สนุกดีค่ะได้ขึ้นเก็ตติ้ง
ดูหน้าเพื่อนหน่อย
สูงกว่าเดิม
สูงกว่าเดิมเหรออะไรสูงกว่าเดิม
ก็ สูง
นึกว่ามานี่แล้วตัวเองสูงขึ้นกว่าเดิม
ก็ เข้าห้องแลบก็ทำด้วย
ฟังรู้เรื่องไหมอ่ะ
ก็มาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกก็สนุก เวลานอนก็อบอุ่นดีได้นอนเตียง
ได้ช็อกโกแลตหรือเปล่าช็อกโกแลตอร่อยไหม ช็อกโกแลต
เข้ามาก่อน
เมย์อย่าพูดไม่จบเลยมาเลยมามามา
แม่
เรียกปั๊มไปแล้ว